บังคับเลย <laughs> ตั้งท่าอยู่นานคือไม่ได้ใส่เสื้อไงก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆแบบรู้สึกว่ารังเกียจแล้วก็ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อสาธารณชน จึงจะหาเสื้อใส่พอดีว่ามัน record auto เพราะว่าหันหน้าหันหลังเนี่ยมันได้ วันนี้นะฮะอัปเดตความรู้สึกนะครับเจียงก็จะมาบอกว่าเจ้าชายก็ทำสำเร็จนะครับยังไงเจ้าชายก็ทำสำเร็จทั้งหมดนะครับ สำเร็จแล้วตั้งข้อสังเกตนะครับกับ คุณหญิงขมิ้นนะครับ คุณหญิงขมิ้นเนี่ยก็รับถ่ายทอดทางวัฒนธรรมของความรู้สึกนะครับสื่อสารผ่านความรู้สึก มันเป็น ความรู้สึกที่เกินกว่านะครับใน ปีพ.ศ.ไหนใดๆเลยนะครับ มันเป็นศักราชใหม่ เป็นยุคเรืองรองของยุคที่รวมออนไลน์และออฟไลน์ไว้ด้วยกันนะครับเรียกได้ว่า <coughs> ถ้าภาษาโบราณเรียกยุคศิวิไลนะครับเจียนเรียกยุคศิวิไล ยุคศิวิไลเนี่ยครับ ทำให้ มนุษย์ loser มนุษย์ปีศาจมนุษย์มารมนุษย์มารยาสาไถ กลับใจกลับตัว เรียกว่าตื่นตัวรู้ตัวรู้สึกตัวได้ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกรงขังสัตว์ที่อยู่ในกรงขังพืชที่อยู่ในที่อับแสงเนี่ยครับจะ เรืองรองงอกงามงอกเงยนะครับเพราะว่า มีมนุษย์ทั้งทางฝั่งของหลังม่านหน้าม่านเขาเรียกทางโลกและทางธรรมนะครับธรรมชาติธรรมะพระธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมนุษย์ที่สามารถรวมเอาธรรมะพระธรรมเป็นหนึ่งเดียวได้เรียบร้อยแล้วใช้ได้ด้วยนะครับส่วนมนุษย์ที่อยู่หน้าม่านนะครับมนุษย์บ้านเมืองก็รวมเอาบทบัญญัตินะครับบัญญัติ โบราณแล้วก็ปัจจุบันรวมไว้ด้วยที่เดียวกันแล้วก็ประกาศออกมาแล้วเรียบร้อยส่วนจะเป็นกติกาสากลนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เป็นว่าบรรทัดฐานเกิดขึ้นแล้วนะครับบันไดขั้นแรกเกิดขึ้นแล้วในส่วนของฝั่งมนุษย์นะครับที่ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เจียนก็บอกแล้วว่ามีแต่มนุษย์เท่านั้นที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีที่สุดมันจะรวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับโลกกับ โลกใบนี้ไอ้ที่เราอาศัยแผ่นดินมันจะอยู่นะครับมันจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว กับมนุษย์ แล้วก็เป็นมนุษย์ทุกคนด้วยทุกคนครับ ไม่มีเหลือครับไม่รอดครับใครก็ตามที่เป็นมนุษย์น่ะเจียนการันตี 99.99% เลยว่า มนุษย์เนี่ยแหละครับจะร่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างไร้ขีดจำกัด ไม่มีอะไรมาสกัดกั้นทั้งดีและร้ายอย่าลืมนะครับดีร้ายเป็นเรื่องพัฒนานะครับมันดีอย่างเดียวไม่ได้ร้ายอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีทั้งดีและร้ายสังเกตระดับของคลื่นความนึกคิดของการตุยการอาฆาตมาตร้ายการรุนแรงมากในปัจจุบันนะครับ ทั่วไปหรือไม่เนี่ยไม่แน่ใจแต่เป็นว่าที่เราได้กระแสหลักกระแสรองเนี่ยใครสร้างกระแสใครตามกระแสใครเป็นกระแส ดีที่สุดคือให้อยู่ในกระแสไว้คำว่ากระแสนั้นคือกระแสอะไรกระแสของ ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกในตัวที่เรียกว่าเริ่มต้นว่าแจ๋วฮ้อนหรือร้อนในตัวให้ได้อึดอัดให้ได้ทรมานให้ได้นะครับ ตรงจุดนี้จะมาพูดถึงน้องขมิ้นนะครับประกาศไปทั่วสังเกตนะครับว่าน้องขมิ้นประกาศแล้วนะครับไปทั่วเลยนะครับทั่วโลกเลยว่า แฟนฉันแฟนฉันนี่เห็นไหมครับมันเป็นจุดกำเนิด ของเจ้าชาย <laughs> ท่านแม่ทัพนะครับ ท่านแม่ทัพใหญ่ได้บุกหัวหมู่ทะลวงฟันโดยพี่จินอ๋องใช่ไหมจินอ๋องเนาะพี่จิน แล้วก็สร้างพลทหารนะครับเขาเรียกว่าพลทหารแรปเปอร์โอ้โห แล้วก็บุกทั่วทั้งเอเชียอเมริกาและยุโรปนะครับ เห็นไหมครับว่าซอฟต์พาวเวอร์ของแฟนฉันแฟนฉันนี่คือแฟนฉันไม่รู้หาแฟนฉันด้วยก่อนนะครับโลกก็จะอุดมไปด้วยความรู้สึกที่เหนือระดับเพราะมันเป็นความรักในรูปแบบที่ ไม่ครอบครองไม่หวงแหนไม่ทำลายและไม่ทำร้ายกัน ส่งเสริมสนับสนุนทั้งนางตรงและทางอ้อมทั้งข้างบน ข้างล่างซ้ายขวาหน้าหลัง A B Select Star ถ้าใครเล่น Contra นะครับก็คือเจ้าชายนั่นเองเจ้าชายผู้นี้มีแต่ให้ แม้กระทั่งตัวเอง เป็นเหยื่อของ พญามารเป็นเหยื่อของซาตานไซตอนมัจจุราช โหเป็นเหยื่อเลยครับยอมให้ตัวเองเป็นเหยื่อเพื่อให้พญามารนะครับนรกสวรรค์เทวดา คนทันติกนาคา เทพทวยเทพทั้งทอทั้งธานอสนะครับได้ร่ายรำเนี่ยดูเดี๋ยวเจ้าชายนะครับ ดูเจ้าชายนะท่านแม่ทัพเรานะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็เช้านี้ตื่นเช้าเนี่ยให้ตื่นก่อนสว่าง ตื่นก่อนสว่างให้ได้ยินเสียงนกร้องนะฮะแถวไหนไม่มีนกนี่แสดงว่า ขาดหนอนแถวนั้นนะไม่มีหนอนไม่มีอะไรให้กินบอกให้รู้เลยไม่อุดมสมบูรณ์นะครับพยายามปลูกหรือพยายามทิ้งอะไรเศษอาหารลงดินให้มันเป็นจุลินทรีย์พืชจุลินทรีย์น้ำ แล้วก็จุลินทรีย์สัตว์นะครับให้สัตว์พืชน้ำตรงนั้นน่ะได้อุดมสมบูรณ์ด้วยการดูได้สภาพแวดล้อมถ้าตื่นมาไม่มีนกนี่จบเลยครับนกไม่ร้องให้ฟังยามเช้านี่ถือว่าโอ้โหอยู่ตรงนั้นนี่แบบ ต้องการการฟื้นฟูและ ยังไงก็ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้จะได้น่าอยู่ขึ้นหรือไม่บริโคใช่ป่าวะจำไม่ได้แล้วมันไปนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งว่า ตอนนี้เป็นอัลกอริทึมแบบมนุษย์นะครับก็คือออร์แกนิก เพียงจะมีอัลกอริทึมแบบปรมัตถ์ด้วย <laughs> อีอัลกอริทึมแบบว่างเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งไว้เฮ้ยเมื่อคืนเพิ่งเจอ อัลกอริทึมแบบว่างอ่ะโหมันตรึงจนเรานิ่งกึบเลย คิดแต่เรื่องเดียว นะเมื่อวานฟาดไว้แรงมากไม่รู้ <laughs> เกิดคดี เกิดเหตุอะไรแล้วบอกไม่รู้นะภายใน5 เดือนเจียนจะต้องทำให้สำเร็จนะครับ5 วันได้ยิ่งดีนะครับ5 วินาทีได้ยิ่งดีเจียนเนี่ยเซียน5 วิ โอเคก็ประมาณนี้ชื่อเรื่องนี้ก็คือน้องขมิ้นนะครับปลุกซอฟต์พาวเวอร์แฟนฉันนะครับให้เกิดขึ้นอัปเดตวันนี้ที่อะไรไม่รู้ไปรู้วันที่กันเองนะครับแล้วเจอกันครับ ลืมไปลืมสโลแกน คอมเมนต์มาสถานีมาร เด็กแสบภาษีจากใจเด็กแสบภาษี